คราบจากการเล่นน้ำสงกรานต์คราบที่ต้องจ่ายพันห้าถึงสองพันเพื่อขัดออก แก้ได้ง่ายๆเพียงใช้น้ำส้มสายชู วันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามารับชมครับ ให้เราใช้น้ำส้มสายชู เป็นน้ำส้มสายชูแบบธรรมดาทั่วไป เทลงบนผ้าแล้วทำการขัดบริเวณจุดที่เราต้องการ เวลาหลังการเล่นน้ำสงกรานต์ในทุกปี หรือมีคราบติดบนรถติดตามกระจกในลักษณะแบบนี้ ถ้าเราล้างรถแบบธรรมดาก็ยังคงเห็นคราบแบบนี้ หากไปร้านล้างอัดฉีดจากปกติล้างอยู่ที่ สองร้อยถึงห้าร้อย บาท หากเป็นคราบแบบนี้เขาก็จะคิดราคาเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน ครับ โดยวิธีการขัดเช็ดด้วยน้ำส้มสายชูทำให้คราบทั้งหมดหลุดออก ทำให้รถของเรากลับมาเงาใสวับเหมือนเดิมครับ ก็ช่วยให้เราประหยัดงบได้เยอะเลยครับ ในส่วนฝั่งทางซ้ายผมจะใช้น้ำส้มสายชูทำการขัดเช็ดเพื่อจะให้เห็นความแตกต่างกับอีกหนึ่งฝั่ง ในส่วนฝั่งด้านขวาผมจะใช้น้ำเปล่าเช็ดทำความสะอาด เพื่อจะให้เห็นความแตกต่างและชัดเจน ระหว่างน้ำเปล่ากับน้ำส้มสายชู ฝั่งนี้ก็คือเราทำการเช็ดโดยน้ำส้มสายชูครับ ฝั่งนี้เราทำการเช็ดทำความสะอาดโดยน้ำเปล่า จะสังเกตได้ว่ายังคงเห็นคราบที่ติดกับตัวรถกระจกรถ ซึ่งออกยากมากครับ เรามาดูด้านล่างของตัวรถครับ ในจุดนี้ทำการขัดด้วยน้ำส้มสายชู รถกลับมาสดใสไม่เหลือร่องรอยให้เห็นครับ ในฝั่งนี้ทำการขัดโดยน้ำเปล่าธรรมดา ก็ยังคงมีคราบให้เห็นเพียงเล็กน้อยครับสำหรับท่านใดที่มีงบประมาณสูง ก็สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ล้างรถได้เลย หรือว่าเข้าร้านล้างอัดฉีดได้เลยครับ หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ